สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tear นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้ว วันนี้ก็จะมาอ่านไพ่แรนดอมในหัวข้อเรื่อง จักรวาลมา confirm ว่าคุณมาถูกทางแล้ว มาดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำ กรกฎ มีนพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะ แล้วก็มีความสามารถ มีศักยภาพ แล้วก็ตอนนี้เฟิร์นไม่รู้ว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ท้าทายหรือ เอ่อ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มัน มันใช่หรอ มันถูกหรือเปล่านะคะ ให้ ให้คุณจำไว้เสมอว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มัน คุณมาไกลแค่ไหนแล้ว แล้วจักรวาลนะคะ มา confirm ว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ ขอให้คุณมี passion ต่อไป ถ้าคุณต้องตัดสินใจนะคะ ตอนนี้ขอให้คุณ เอ่อ ไม่รู้จะตัดสินใจเลือกไปในทางไหนดี ก็ขอให้ตัดสินใจโดยใช้สัญชาตญาณของคุณนะคะ แล้วก็จักรวาลค่ะ มา confirm ว่ามาถูกทางแล้ว สิ่งที่คุณได้ทำมาได้เดินทางมา มันกำลังจะประสบความสำเร็จ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ เออ คุณอาจจะยังไม่เห็นผลงานที่ชัดเจน แต่ให้คุณเชื่อใจและวางใจได้เลยนะคะว่า คุณจะไปถึงมันได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณมีความกังวล หรือว่ามีความกลัวนอนไม่หลับนะคะ ก็ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่เสมอนะคะ ให้คุณมุ่งหน้าต่อไป อย่าหยุดทำเด็ดขาด แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีความกังวล มีความสับสน ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ร่วมกันในกลุ่มได้นะคะ เฟิร์สเองก็ทำงานให้จักรวาลเหมือนกัน แล้วก็เป็นตัวแทนของกลุ่มมาตามคุณหลายๆคนนะคะ เราอยู่กันแบบครอบครัว เป็นครอบครัวของชาว Starseed Lightworker กลุ่มเราเป็นครอบครัวของจิตวิญญาณ เส้นทางการตื่นรู้ ไม่มีใครตัดสินใครทั้งนั้นนะคะ เราคือครอบครัวค่ะ รายละเอียดการเข้ากลุ่มนะคะ เฟิร์สแปะไว้ด้านล่างคลิปเลยนะคะ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ไพ่เลยนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ค่ะ มาถูกทางแล้วนะ บางคนอาจจะรู้ภารกิจตัวเองแล้ว บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าภารกิจตัวเองคืออะไร ทำไมถึงแบบมีคำว่าจักรวาลเกิด มีคำว่าจักรวาลนู่นนี่นั่น ระหว่างทางเดินนะคะ อาจจะมีแบบสภาวะนู่นนี่นั่นมากระทบ ความกังวล ความกลัวต่างๆนานานะคะ แต่ยังไงก็ขอให้คุณรู้ไว้ในใจ ขอให้คุณเชื่อใจและวางใจได้เลยว่าสิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกดีๆ ความรักที่ดี มิตรภาพที่ดี กัลยาณมิตร ครอบครัว การงานที่ดี การเงินที่ดี ความมั่นคงในชีวิตนะคะ คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอน ขอให้คุณวางใจและเชื่อใจในจักรวาล แล้วก็สำหรับใครที่นั่งสมาธิฝึกจิตวิญญาณอยู่แล้วนะคะ ให้ทำต่อไปนะคะ บางคนถ้าเกิดยังไม่เคยนะคะ ให้ลองฝึกดู แล้วก็ คุณอาจจะได้เชื่อมต่อกับพลังด้านบน พลังของจักรวาล เอ่อ แล้วก็ได้ค้นพบพลังของคุณ ของเก่าของคุณเนี่ยแหละที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คนที่ไม่เคยนั่งลองนั่งดูนะคะ หรือว่าระหว่างที่ทำงาน คุณไม่มีไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมคะ ทำงานก็ให้จับลมหายใจเข้าออกนะคะ ให้รู้ลมหายใจทุกทุกขณะที่เวลาเราทำอะไรก็ตามอะค่ะ ให้จับลมหายใจก็ได้นะคะ แล้วก็คุณจะจะมองอะไรออกมากขึ้น จะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ แล้วก็เฟิร์สขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนได้พบเจอกับความสุข ความสำเร็จในชีวิตนะคะ บ๊ายบายค่ะ